Get ready.
โฟร์ดีบ็อกซ์ ที จี เอ็ก
ฮัลโหลเย่สวัสดีครับพบกันกับลุยคุง
เอาอีกทีดิ
เงียบก็บอกเลยว่า
ไม่ทัน
ขออีกขออีกที
ไวไวเหรอ
รวดเร็วมาก
คือตอนแรกก็กะไม่ก็กะไม่เงียบนะจะเจอไอ้บลูปุ๊บกูเงียบไป
โอ้ย
โอเคฮัลโหลเย่สวัสดีครับพบกันกับลุยคุงนะครับและตอนนี้เราก็อยู่กับชาลีฟน้ำตกและก็แก๊ง ajaa นะฮะเย้ โดดด้วยโอ้ยเมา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 กล้องเมากล้องไม่เอาเลย
กล้องกล้องอยู่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ใน map เอ่อ Blackout นะฮะ Blackout Psycho นะฮะเป็น map ที่สร้างขึ้นมาพิเศษนะฮะจริงๆอยู่ในเทียบเท่าอยู่กับซีรีส์ของ Blackout เอ่อภาคสามแต่ว่า
คันนี้ด่าน
ไอ้เจ้า map นี้เนี่ยมันมันแยกออกมาแยกกฎกติกาออกมานะครับสำหรับคนที่เขาเล่นคุยกันเท่านั้นอ่
กติกาอะไรครับ
นั่นแหละนั่นแหละอันนั้นเหมือนเดิมก็คือกฎกฎก็คือใครทำไม่เขตหรอ ก็คือเออไอ้ห้ามบอกว่าใครเป็น chaser กฎแค่นั้นไม่ต้องกดย้ำก็ได้
โอ้โห
โอเคไม่รู้แล้วเว้ย
โอ้ยยังอยู่ได้เจอดีพาจี
ตบปุ๊บออกก่อน
จบเลย
ด้วยอะไร
ซีรีส์อุ๊บ
ซีรีส์
ต่อเลยต่อเลย
เดี๋ยวอธิบายต่อก่อนคือไอ้เจ้าแบบเนี้ยคือเราจะ Chaser กับ Survivor เนี่ยจะเกิดพร้อมกันอ่าแล้วก็แล้วก็จะรู้เลยว่าใครจะเป็น Chaser กับ Survivor ตั้งแต่ตอนแรกแต่คือใครเป็น Chaser ก็ให้อุบไว้อุบไว้แล้วก็เนียนๆไปอยู่กับ Survivor ทั้งหลายอ่าเสร็จแล้วก็หาจังหวะใครที่มันอยู่โดดเดี่ยวก็แทงข้างหลังชึก
โอ้โหนี่มัน
ข้างหลัง
นี่มัน
หัวใจ
โอ้
นี่ไง
มัน
นี่ไงเพลงเพลงใช่ไหมฮะไอ้ฉันเหมือนคนที่โดนเธอแทง
ได้แล้ว
ไม่ต่อดีกว่า
แบบนี้คุณวีก็ได้เปรียบดิตอแหลเก่ง
ไม่ไม่
เออพี่อ่ะพี่ชอบตอแหลอ่ะ
จากจากประสบการณ์
ตอแหลเก่ง
น้ำตกเลยโดนมัน
ตกเลยแล้วถึงล่างน้ำตกมานี่
เอ๊ะ
น้ำตก
ไม่
ดี
พวกพี่คิดไปเองทั้งนั้นน่ะ
ไม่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 กลัวน้ำตกไปจริง
เดี๋ยว
โอเคเดี๋ยวอธิบายต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณวี่ไอ้นี่ยังบูชาคุณวี่ไอ้นี่ยังบูชาปุ่มอยู่เลย
ทำไมมีกอริทำไมทำไมมีกอริลล่าเข้ามา
อันเนี้ยนั่นน่ะคือแบบเนี้ยจะไม่มีจะไม่มีนับเวลานะอ่าบอกไว้ก่อนไม่มีนับเวลาจน
ถ้างั้น
คนจะตาย
จนกว่าทุกคนจะตายโอ้โห
จนกว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งจะตายต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า
แล้วเลือดเช
แต่ chaser มีเพียงแค่คนเดียวเพราะงั้น
ไม่ไม่ไม่มีหลายคนมีหลายคน
หลายคนด้วย
อันนี้เรามีอยู่แปดคนนะฮะ
แล้วสม
มีนิปลิงมีคุณครูมีเราชาลีฟเอ่อเกียวไม่ไม่ไม่ใช่ก่อนมีคุงมีโซล่าแล้วก็น้ำตกนะฮะแปดคนอ่า
ครูคุณครูสอนวิชาอะไร
ขอบอกก่อนนะว่าผมอาจจะผมอาจจะเงียบๆหน่อยนะเนื่องจากว่านี่ดึกแล้วนะเที่ยงคืนผมอาจไม่สามารถไปได้มากนะ
ไอ้ไม่อยู่คอนโดล่ะ
เดี๋ยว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 พูดแทน
พี่พี่ซื้อให้ผมสักที่ดิ
น้องน้องยังเด็กอยู่พี่
รอเล่น
เฮ้ย
เดี๋ยวแล้วจะรู้ได้ไง
ดาบทองนี่อะไร
ดาบทองก็คือจะได้ทุกคนอ่าคือสามารถฆ่ากันได้ด้วยนะฮะแต่ว่าต้องชัวร์ว่าคนนั้นคือเคคือ chaser ต้องชัวร์
ครับผม
แล้วคนเป็น
ถ้าไม่ชัวร์ถ้าฆ่าแล้วไง
จะรู้ได้ไงว่าตัวเองเป็น
อ๋อไม่ไม่คนตายคนตายห้ามบอกว่าใครเป็น chaser คนตายห้ามบอก
ไม่ไม่แล้ว chaser จะรู้รู้ตัวยังไงว่าตัวเองเป็น chaser
ตอนแรกก็ขึ้น chaser
จะมีข้อความขึ้น
ข้อความจะขึ้นเลยส่วนคนที่ไม่เป็นนี่ก็
เป็น survivor ครับผมถ้าเป็นสีแดงเป็น chaser ปะ
เอ๊ะผมมีวิธีแล้วผมจะยืนพิงกำแพงไปเรื่อยๆไม่มีใคร backstab ผมได้หรอก
คือยังไงมันเป็นเขาวงกตเลยแบบเนี้ย
ไม่มันเป็นห้องเก้าห้องจะยืนอยู่ตรงไหนก็ได้
เอางั้นเลยเหรอ
จะกรุ๊ปรวมกันก็ได้แต่ว่าถ้าตายก็คือตาย
อ๋อห้องเก้าห้อง
นึกถึงรูบิกเลยนึกถึงรูบิกเลย
ทำไมทุกคนทำไมทุกคนวิ่งตามผมวะ
เดี๋ยวนะคือเหมือนว่าจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นเล็กน้อยทำไมชื่อทุกคนขึ้นวะ
ตายแล้ว
ฮะ
แล้วเขาเห็นชื่อทุกคนเป็นสีแดงหมดเลย
นั่นดิ
เอออ่าเนี่ยมันต้องมันต้องไม่มีชื่อมันต้องไม่มีชื่อขึ้น
อ๋อ
อ่าโอเคเนี่ยแหละ
จะไม่รู้ว่าใครอยู่ไหนแล้วใครจะฆ่าใครเมื่อไหร่
แก้แล้วแก้ที่ไหนนะฮะ
นั่นดิ
เอาไม่แก้ไม่ไม่ผมผมแก้ไปละผมแก้ไปละอยู่ game mode
อ๋อโอเค
น่าจะคนมันมีเวลานะจะได้
พี่ลุยผมถามหน่อยว่าพี่แก้ bug ในตำนานนั้นนั่นยัง
bug ไหน
แก้ไปละ
แก้แล้วใช่ปะเขาเขาตกใจอยู่
ไม่ใช่แบบนี้
พี่ผมขอถามอย่างหนึ่งเพื่อความมั่นใจก่อน
ฮะ
คือถ้าเกิดเห็นหน้าคนร้ายแล้วแต่ยังไม่ตายพูดได้ใช่ไหมฮะ
ฮะถ้ายังไม่ตายพูดได้แต่ถ้าตายแล้วไม่ไม่ให้พูด
คนตายไม่มีสิทธิ์พูด
คนตายคนตายห้ามพูด
เอาจริงนะผมไม่ถามเอาจริงนะพี่ถ้าเกิดถ้าเกิดผมผมไม่ถามพี่ดิผมสอยเกบุรีไปแล้ว
โอ๊ยเออเนี่ยพี่แต่พี่ไม่ได้เป็นนะพี่พี่แค่งงพี่กดแท็บพี่เห็นชื่อตัวเองขึ้นบนสุดแต่พี่ไม่ได้เป็นพี่เลยถามว่ามันคืออะไร
เออเดี๋ยวก่อนนะระหว่างที่เรา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมบอกไว้เลยสามารถประกาศว่าใครตายแล้วสามารถประกาศได้
ฆ่านี่แหละ
อ้าวโซล่าตายไปแล้ว
โซล่าโดนอะไรโซล่าโดนอะไรนึกดีๆมีใครอยู่ในนั้น
ไม่เห็นเลย
แป๊บนึงนะหยุดหยุดหยุดก่อนทุกคนหยุดก่อนเมื่อกี้คือเท่าที่ผมจำได้ภายในห้องนี้มีพี่วี่คนหนึ่งที่หายไปนะฮะสงสัย
เฮ้ยเดี๋ยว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 ผมผมอยู่กับเนี่ย ผมอยู่กับพี่กิฟต์แล้วก็เนี่ยกอริลล่าแสดงว่าไม่ใช่แน่นอน
พี่พี่พี่มาโกงสูตรใส่ผมพี่คิดอะไรกับผมหรือเปล่า
คือคือตอนนี้สงสัยพี่วี่น้ำตกมากกว่าเนี่ย
เฮ้ยนี่คือผมไม่ใช่แน่
ๆผมก็ไม่ใช่แน่ๆ
ดิวหรือเปล่าผมเงียบ
เนี่ย
ใ
ใครหายไปคนสองสองคน
คือเมื่อกี้ผมคือผมเดินสวนกับโซล่าแล้วผมแล้วผมก็ได้ยินเสียง
เดินสวนเดินสวน
เนี่ยตรงเนี้ยห้องเนี้ยห้องเนี้ยเนี่ยเฮ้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 ย
เห็นเห็น เห็นเห็น
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เห็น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 
ไอ้
ก่อนใครใครใคร
ได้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 
เมื่อกี้เมื่อกี้มีนิวคุงอ่ะกำลังไล่ตีอยู่คืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
ไม่เชื่อ
ไม่ใช่ผม
เมื่อกี้เห็นน้ำตกนิวคุงพี่ลูบี้ตีกัน
ไม่ไม่ใช่คือเราเดินเราเดินมาเฉยๆแล้วเราก็โดนตีอ่ะคืออะไรอ่ะ
ถามก่อน Chaser มันมีกี่คนแต่ละรอบ
Chaser มี
อ่าน้ำตก
สองคนมั้งสองหรือสามนี่แหละ
เฮ้ย
ตกไปแล้ว
พี่ก็ไม่
ถ้างั้นก็
มีก็มีใครหนึ่ง
กอริลจะกินกอริลลานี่คุณครูใช่ไหม
เฮ้ยไม่ใช่ไอ้กอริลลาหายไปไหนล่ะ
มันไปมันไปห้องอื่นแล้ว
เขาอยู่กับผม
ไหนอะพี่
มันเดินไปห้องอิฐแดงแล้วเนี่ย
ห้องแดงอะห้องห้องห้อง
ไอ้อิฐเขียวละ
นั่นแหละที่ลุยไป
ตอนนี้มีผู้สงสัยหนึ่งคนนะฮะ
ไอ้เนี่ยเนี่ยผู้ต้องสงสัยเนี่ยครูครู
เนี่ยมันวิ่งอิฐ
ไม่คุณครูไม่น่าใช่หรอก
ผมเดินไปเรื่อยก็เดินไปดูว่าใครหาย
ก็แกเลยหาย
เออนายอยู่ไหนเนี่ย
ตอนโซล่าตาย
ไม่เจอแล้วเราไปไหนกันเนี่ย
อย่าเบียดสิ
ตกใจ
ไปคนเดียวไปด้วยกัน
คนร้ายอยู่ในหมู่พวกนายแต่ไม่ต้อง
เฮ้ยใครปายา
ใครปายาเอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วใครลงผล
ผมบอกแล้วไง
อย่างที่ พี่กิฟต์อย่างที่ผมสงสัยด้วยผมสงสัยพี่ลูวี่
เดี๋ยว
ก็เลยเดินตาม
เดี๋ยว เดี๋ยว
เฮ้ยเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
เดี๋ยวท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับขอถามข้อหนึ่งใครตีผม
ผม
คุณเว่จะบ้าเหรอ
เห็นป่ะบอกแล้วมันต้อง ไม่น้ำตกกับพี่วี่อ่ะมีสองคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่
แล้วเมื่อน้ำตกตายก็มีอยู่ตัวเลือกเดียว
เดี๋ยวไม่ใช่คือคุณวี่ผมก็เป็นตีกันทำไม
เพราะว่าหลัง
โซล่าก็เป็นเหรอ
เออ
เพราะว่าหลังเอ้า
ร้ายจริงๆฆ่าฆ่าพวกเดียวกันคุณพี่จะทำอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตอนตอนเริ่มเกมนี่มันไม่ได้ประกาศใช่ไหมว่าใครเป็น
มันประ
ไม่ประกาศ
มันประกาศ
ไม่ได้ประกาศ
ไม่
เอ้ยนั่นไงว่าแล้วเราต้องลืม
กันเองเฉย
เราลืม command ประกาศ
ประกาศมีคนเป็น
ไม่เป็นไรเล่นกันอย่างเงี้ยแหละเล่นกันอย่างเงี้ยแหละ
ที่คิดเป็นพี่ลูวี่เพราะว่านี่ไงเพราะว่าตอนที่ผมเดินผ่านห้องอ่ะเห็นพี่น้ำตกเห็นนิวคุงพี่ลูวี่อยู่ด้วยกันสามคนซึ่งสองคนตายไปแล้วก็มีลูกพี่ลูวี่คนเดียวผมเดินตามพี่ลูวี่ตลอดเลยนะหลังจากนั้น
นั่นแหละ
แล้วเป็นพวกเดียวกันมาฆ่ากัน
Chaser จะมี
แก้เลยนะแก้แก้โปรแกรมแก้โปรแกรมเลยนะ
แก้บั๊ก
รายการมาก
อ๋อ
คือตาตานั้นผมมั่นใจตานั้นผมมั่นใจมากเลยว่าแบบพี่วีเป็นผมก็เลยไปตบหน้ากะว่าจะฆ่า
ตบหน้า
เห็นน้ำตกตกผมเลยตกน้ำตก
ใครใครเป็น
รู้ว่าจะรู้ว่า
ยังไงผม
แยกหมู่นะไปแล้วบ๊ายบาย
อยู่กับใครไม่ได้ตอนนี้
ไม่มีใครแบ็ค
แยกหมู่แล้วนะบ๊ายบาย
เดี๋ยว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 
ไปด้วย
ตกใจ
เออ
เอออย่าตามมาอย่าตามมาอุ้ยตกใจ
กูไม่ถือดาบไว้อะ
โอ้
ไม่เราไม่เป็น
ไม่เอาเลยไม่เอาเลยคนนี้
ไม่
เอาเลยคนนี้ไม่เอาตอนแรกเนี่ย
เราเราเขียนเล่นเขียนเล่น
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเห็นเห็น
ใคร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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใคร
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
เรียบร้อยหนึ่ง
แล้วหนึ่งตายแล้วหนึ่ง
ใช่หรือเปล่าไม่รู้เหลือคนนึง
มีคนตายแล้วเหรอ
ใช่ใช่พยานล่องหน
แล้วเหรอดู
ไอ้พี่พี่ลีฟก็อย่ามาอยู่ข้างหลัง
เยี่ยมเกินไปแล้ว
เฮ้ยคนกันเองรังเกียจทำไมเนี่ย
ผ่านไปให้ได้
โอ้
ถึงจุดนี้นะ
ไอ้เออไอ้เออ
ตกใจดู
ไหนไหนสองคนนั้น
ตกใจอะไรผมกระโดดโดดไปกลัวกันเนี่ย
อยู่ด้วยกัน
พี่น้ำตกมันจะสิงผมแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราระวังเราระวังไว้
อย่าตาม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 
โอ้โหใครตามใครกันเรา
เจอแล้วเอาไว้
อยู่ด้วยกัน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนหายมีคนหาย
ใคร
อะไร
ดิวหรือเปล่าคุณดิวหรือเปล่าคนร้ายใช่ไหมคุณดิว
ด้วยกันก็น่ากลัว
เอาแล้วคุณดิวกับไอ้กอนยังไงเนี่ยเฮ้ย
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ใช่หรือเปล่าเนี่ย
คือคือบอกเลยตอนนี้ความไว้ใจทุกคนผมเป็นศูนย์หมดเลย
เอาไว้ใจผมเป็นตัวแน่นอนอยู่นะครับผมว่า
ถึงบอกแล้ว blackout Psycho
โซล่าโซล่า
แล้วทำไมทุกคนมาอยู่ห้องนี้เนี่ย
เป็นมายาอยู่แป๊บ
ไหนวะ
หนึ่งนี่คือฆาตกรใคร
แกคนร้ายเปล่าโซล่า
ร้าย
เฮ้ยอย่าลืมนะ Chaser มีธนูแล้วก็มีเอ่อยาล่องหนนะ
เอางี้เอางี้เอางี้ทุกคน
ถ้าอยู่เป็นถ้าอยู่อย่างเงี้ยคือแบบไล่ไล่ฟาดได้เลย
ผมมีแผนแล้วทุกคนมายืนนี่ยืนนี่ยืนล้อมเป็นวงกลมไว้
ยืนล้อมเป็นวงกลม
ทำไมมันผมอยู่
ได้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 
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ย
ใครตีกัน
เฮ้ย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 
ใคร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 
ใครโดน damage
เฮ้ยพี่วี
เปล่าแค่ต่อยเอง
ต่อยคืน
เฮ้ย
ต่อยกันไม่เท่าไหร่วะ
ทีนึงเหอะ
ตาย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 พอดี
เฮ้ย เอาเอาพี่พี่พี่ได้สงสาร
มันเที่ยว
มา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 
ทุกคนมานี่มายืนนี่ยืนในวงกลมถือดาบไว้ถือดาบไว้นี่มานี่มานี่ยืนวงกลมไว้
อืมอืม
ไม่เห็นคนดิใครหายคนหนึ่งอ่ะ
ไอ้ก่อน
อ้าวเฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นคนนึงอ่ะเนี่ยไอ้
ก่อนก่อนไปไหนก่อนก่อนไปไหนก่อนคนร้ายใช่ไหม
ก่อนไม่ใช่
ยืนล้อมวงกลม
แน่แน่ใจ
ครับ
ตอนนี้
ก็เขาเดินตามกรตลอด
ทีนี้ทีนี้ฟังผมนะ ทุกคนนับสามกดเลขหนึ่งนะหนึ่งสองสามหนึ่ง
หนึ่ง
เอาทีนี้ที่ท่าทำต่อ
เดี๋ยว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 ผมสงเดี๋ยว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 คนนั้นคนนั้นอ่ะคนนั้นอ่ะทำไมไม่เข้ามาวง
กลัว
นิว
ไม่ไว้ใจคน
เนี่ยอ่ะต่อไปต่อไป
เปิด
ว่ากดเลขกดเลขเก้านะหนึ่งสองสามเก้า
ไม่มี
คืออะไรวะ
อ่าทีนี้หมายเลขสามนะหนึ่งสองสามสาม
เป็นการเปลี่ยน
แล้วไงอ่ะ
ก็เปลี่ยนอาวุธ
แล้วไงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเธอดูเธอดูเธอดูหรือเปล่า
เฮ้ยใครใครถือคุณนิว
เอาคุณนิวตาย
กันนั่นเลยผมไม่ทำอะไรเลย
วิธีรีดรีดโชว์ของมา
ผมผมไม่มีอะไรเลย
การซ่อนเลนด้วย
เป็นไงเป็นไงเถอะคน
โอ้ย
ใคร
กลัว
กูกลัวอย่างนึงกูกลัวน้ำตกได้แหละ
ทำไม
ไปแล้วกูกลัวน้ำตกเนี่ย
ไปแล้วใครใครวิ่งพี่วี่อ่ะพี่วี่
วันนี้พี่วี่
อย่า
พี่จะกลัวอะไร
เฮ้ย
ทุกคนผมเตือนนะ ถ้าเกิดว่าผมผมไม่ไว้ใจใครมากๆผมตีแหลกนะ เอาจริงนะ
ลองอา
นึกถึงคน
ตีแตกมันดีกว่าไหม
ตอนนี้ทุกคนยังเชื่อกันอยู่ไอ้น้ำน้ำตกน้ำตกโอ้
นึกถึงคนที่แบบว่าสติแตกแล้ว
ใจเย็นพี่วี่ยังไม่ตี
ผักทุกอย่าง
ผมกลัวนะพี่
เอางี้เดี๋ยวเราเอางี้ชาลิฟไปอยู่ห้องฟางเราอยู่ห้องนี้ แล้วทุกคนกระจายกระจายตัว
กระจายกระจาย
ถ้าเสียงโดนฟันมาจากตรงไหนก็ให้วิ่งไปตรงนั้น อ่า
ได้ยินไหมพี่
อันนั้นตกอยู่นี่แล้วกัน
อุ้ยอุ้ยตกใจ
โอ้โห
พี่ไหมผมจะชีวิตไหม
เขาก็ไม่อยากอยู่คนเดียวโซล่า
เดี๋ยว
อะไรอะไรเกมนี้อยู่กับโซล่า
เราอยู่ห้องฟางนะ เราอยู่ห้องฟางนะ
เออ
เงียบ
เฮ้ยเดี๋ยวเคี้ยวมึงเคี้ยวออกหลายทีแล้วนะเคี้ยวเคี้ยว
เฮ้ยหน้า
เฮ้ยก่อนก่อนใหญ่
ไหนนะ
ก่อนใช่ไหม
ก่อนก่อนเดินเข้าเข้าออกออกหลายทีแล้วนะ
ก่อน
ตำรวจตบเหรอ
คนร้ายไปก่อน
เฮ้ยคือเขาเขาไม่ถืออาวุธด้วยอ่ะจงใจสร้างความปั่นป่วนมาเนี่ย
ใช่ วิ
หายไปแล้วปะหายไปแล้วปะ
คุณชาลีจะมาเดินมันก็มามองอะไร
พี่วีพี่ใช่ไหม
ไม่ใช่เราไม่ได้เป็นเราไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นตอนนี้ไม่ได้เป็น
แล้วพี่แล้วพี่ลีจะเดินมาหาผมทำไมอ่ะ
ตอนนี้ไม่ได้เป็น
ไว้ใจพี่ไหม
ไม่ใช่นายใช่ไหม
ฮะทำไมเหรอ
ไว้ใจพี่
ไว้ใจนายนะ
โอ้โห
ก็
เธอไว้ใจ
ป้านะ
ฉันไว้ใจเธอ
มากับพี่
เฮ้ยอะไรอะไรอะไรที่เดินมาพูดพูดมาทำไม
เลยจะได้ฆ่ากันเนี้ย
ผมอยู่ห้องฟางนะผมอยู่ห้องฟางนะ
กินอะไรกันยืนดมตูดกันเหรอ
ไม่เราคิดว่าโซล่ากกรไม่น่าเป็นไงแล้วก็เลยพยายามอยู่กับสองคนนี้
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
และและไอ้คนที่บอกว่าพยายามจะอยู่นี่เป็นไหม
เรารู้ตัวเราไม่เป็นไงถึงได้อยู่กับคนที่คิดว่ามั่นใจว่าไม่ได้เป็นอย่างบ้า
อาจอ้อมทำลายแบบคุณวี่ก็ได้
พูดตรง
ไม่เราไม่ได้เป็น
คุณวี่ตอแหลเก่ง
ต้องสงสัยกอนอ่ะกอนมันเดินคนเดียวหลายรอบแล้วนะ
สงสัยก่อนมากเลยเนี่ย
เอาว่าเอาว่า
เอาเอาเอาปะล่ะ
มานี่เลยมานี่เลยมานี่เลย
ไอ้กอนมาจัดการการกอนเร็ว
กรไม่ได้เป็น
โอ้ย
อ้าว
มันเลื่อนรถแต่มันไม่ได้เป็นว่ะมันเลื่อนรถมันเลื่อนรถมันเลื่อนรถ
เอ้าเราจะรู้ได้ไงว่าเป็นหรือไม่เป็นน่ะงง
ดูยังไงยังไงเนี่ย
คือเอางี้ chaser อ่ะมันจะมีนี่ด้วยมีรู้สึกจะ protection ระดับหนึ่งมั้งเออถ้าหัวใจมันไม่ลดห้าดวงก็แสดงว่ามันเป็นอ่า
รู้ได้ไง
แต่ว่าต้องดูต้องดูให้ชัดนะว่าเป็นห้าดวงหรือเปล่าแต่เมื่อกี้ก่อนขึ้นสามอ้าว
แล้วดูจะ
ไม่ขึ้นว่ะไม่ขึ้นว่ะ
ขึ้นยังไงอ่ะ
เออ
ไม่มันต้องใช้ดาบฟันต้องใช้ดาบฟันดาบฟัน
ใช้ใช้ดาบอย่างเดียว โอ้แล้วถ้าตี
อ่ะลองเอาลูวี่ก่อนนะ
คนละทีไหม
ตีบ้าตายใช่ไหม
คนละทีไหม
ไม่ไม่
คนละ
ใจเย็นใจเย็นทุกคนหายใจลึก
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเป็นแบบนั้นคนที่เป็นถ้าใช้วิธีนี้คนที่เป็นนี่ก็
อย่างไร
อืมอืม
เอาละยังไงยังไงยังไง
ไหนใครตรงใครกันแน่ที่เป็นเนี่ย
ตีเลย ตีเลยตีใครก่อนก็ได้ทุกคน
ตกลงใครเป็นน่ะ
ใครเป็นอ่ะ
ต่อ
พี่วี
ทำไมคุณ
พี่วีเชื่อผมเปล่า
เขาว่าไม่ใช่ก็น้ำตกอ่ะ
อ้าว
พี่วีเชื่อใจผมเปล่า
ทำไม
ทำไมชาลีมันเกินคนเดียว
ชาลิฟอยู่นี่ชาลิฟอยู่นี่ชาลิฟหลบอะไรตรงนี้
ลิฟลิฟอยู่กับผมไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณกิ๊ฟ
ว่า
พี่ชาลีคิดอะไรเปล่า
พี่คิดว่า
ทุกคนหายไปไหนกันหมดแล้วเนี่ยว้ายโอ้โห
มันเดินไปเดินมาหรอก
ในการเดินนี่พีคมาก
เฮ้ยคือแบบรอบนี้ไม่มีใครฆ่ากันตายเลยคืออะไรวะ
พี่ชาลิฟจะมาเข้าใกล้ผม
เวลานะอะไรเงี้ย
เห็นด้วย
chaser จะได้แบบกดดันในการฆ่าหน่อยอะไรเงี้ยแบบ
อ๋อผมมาเข้าทนแล้ว
พลาด
อัมดูรูส
มันจะรู้มันจะรู้
พี่วี
เอ๊ะ
เชื่อใจผม
ทำไมก่อนก่อนเดินตามพี่เลย
ไม่
สงสัยพี่อะ
พี่ผมบอกพี่มี
พี่สงสัย
ฆ่านะ
เฮ้ย ไม่เอาไม่เอา
อ๋อสงสัยใครลูกก่อน
โอ้ย
สงสัย skin แดงๆพี่ชาริฟ
เออ
เฮ้ย
น่าสงสัยอ่ะแต่เอง
เป็น ranger ผมเป็น
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ย
ใครใคร
คุณวี่ฆ่าก่อนทำไม
ไม่ไม่ไม่ก็เราก็มันวิ่งไปวิ่งมาสงสัยหลายทีไอ้
โอ้ยดันไง
ใช่เปล่า
เหลือสองดวงเอ้ยไม่ใช่กอนว่ะใครวะ
ก่อน
พี่เหลือสองดวงเหรอ
คุณวี่
พี่เหลือสองดวงเหรอ
ทำไมฆ่า
เออสองดวง
เอ้ย
วี่พี่วี่ร้ายว่ะเออแล้วแล้วเออ
ไม่ใช่ผม
โอ้ย
เอาไม่ใช่หายแล้ว
เอาว่า
แล้วแล้ว
เอาแล้ว
เอา
เอาไงเอาไงเนี่ย
ล่าแน่นอน
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยหายไปไหนอ่ะ
ระวัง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 
ถึงน้ำตก ผมบอกแล้วสงสัยคนกดหนึ่งกดเก้าเลย
อ้าว
น้ำตกเป็นว่ะ
นี่นี่คืออยู่กับ chaser มาตลอดเลยใช่ไหม
บอกแล้วน้ำตกไม่เล่นเก่งบอกแล้ว
ไม่อีก
สงสัยตั้งแต่แรกแล้ว
เดียวเองอ่ะ
เออไม่น้ำตกน้ำตกต้อง spam arrow ต้อง spam arrow spam arrow คือชาร์จนิดเดียวแล้วก็ปล่อย
ใครไม่เป็น อ่ะมันสแปมยังไงอ่ะ
ไม่ก็ชาร์จนิดเดียวแล้วก็ปล่อยเลย
อ๋อ